เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเวลาหลายปีที่เธอถูกกักขังอยู่ในห้องเล็กๆในบ้าน ทุกคนเรียกเธอว่า หญิงวิกลจริต ปีแล้วปีเล่า ความทรงจำของเธอเลือนรางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้ยินเสียงคนพูดกันจากนอกห้อง เสียงคนเหล่านี้ สิ่งที่พวกเขาพูด สิ่งที่พวกเขาจะกระทำ ทำให้ความทรงจำของเธอที่หายกลายเป็นเศษเสียง ค่อยๆกลับคืนมา คนรักที่กลายเป็นของคนอื่น เพื่อนที่ทรยศต่อความไว้ใจ ครอบครัวที่ร้าวราน ทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงในคืนนี้ คืนที่หญิงวิกลจริตรู้ว่า ความจริงคืออะไร
ตลอดเวลาที่ผ่านมา รู้ไหมว่าฉันทรมานปานไหน ไม่เคยรู้เดือนต่อวัน วันเวลาจะผ่านไปเท่าใด บางครั้งลืมเลือนว่าฉันคือใคร บางครั้งลืมเลือนว่าฉันคือใคร เหมือนไม่มีตัวตน